ถ้ามีค่อยจับแต่นางพญาไป
โอ้ยเสียว
นี่ผึ้งตัวผู้ นี่
อืม
อันนี้ผึ้งตัวผู้ อ่ะมันบินไปละ
เดี๋ยว
นี่อันนี้ก็จะเป็นผึ้งงานนะผึ้งงาน ผึ้งงานเขาจะเป็นผึ้งตัวเมียทั้งหมดนะ
เฮ้ย
นี่ผึ้งตัวผู้ตัวนี้ตัวดำๆเห็นไหม
คุณ
นี่ผึ้งตัวผู้มีเหล็กในไม่ต้องกลัว ผึ้งตัวผู้เขาจะทำหน้าที่ผสมพันธุ์เขาจะผสมพันธุ์ได้ครั้งเดียวในชีวิตแล้วเขาก็จะตายเลย
นะครับเราต้องทำยังไงต่อกับตัวที่เหลือ
พวกนี้เหรอ
พอแล้วคุณเสียว
คุณอยากลองจับเขาไหม
ไม่
เอา
ไม่นึกกลัว
ที่หานางพญาอยู่แต่ไม่เจอละ นางพญาน่าจะลงไปแล้วครับ
คุณมาต่อยค่ะ
นี่เดี๋ยวคุณดูเรามันต่อย นี่เหล็กในมัน เห็นไหม นี่เรามันต่อยเรา แต่เรา safety ดีไม่ต้องกังวลนะครับ แต่พี่แค่จะหาดูเฉยๆว่ามีนางพญาอยู่แถวนี้ไหม
คุณลงรูปอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เคยอยู่ใกล้ผึ้งขนาดนี้มาก่อน
ไม่มีนะ มีแต่ผึ้งงาน คุณอ้อมไปอยู่ข้างหลังนู้นแล้วกันจะได้อันนี้
เอาเลยเหรอพี่ อุ้ย ยังไม่มากตอนที่ไม่สัมผัส
ไม่ต้องกลัวนะ อย่ากลัว ไม่ต้องกลัวนะ ถ้ากลัวมันจะรู้ครับ คนนี้เลย
อุ้ย
นี่ผึ้งตัวผู้คุณดูนี่ นี่ตัวดำๆนี่ผึ้งตัวผู้
มันต่อยคุณ
หานางพญาดีกว่า นี่ผึ้งมีแต่ผึ้งตัวผู้เท่านั้นเลยเขาไม่เห็นเลย มาใหม่เดี๋ยวขอกวาดอีกรอบหนึ่งนะ
ไม่เคยอยู่กับฝูงผึ้งเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
มาเอามาอันนั้นมาให้พี่ดีกว่ามา
จริงเหรอคุณ
ใช่ครับ
อุ้ยคุณทับมันด้วย
ไม่เป็นไรหรอกครับนิดหน่อย นู่นคุณ มันมาหมดแล้ว คุณมาดูแล้ว นู่น
อือฮึ
ตรงนั้นไม่มีแล้ว
มันออกมาหมดแล้วเหรอ
เห็นไหมเห็นไหม นี่แสดงว่านางพญาเข้ากล่องแล้ว เห็นไหมตรงนี้ไม่มีแล้วมาดูสิ
เมื่อกี้จา กตรงเมื่อกี้ ไปหมดแล้วเร็วมากเลย
นี่คุณ เห็นไหมไม่มีแล้ว